สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในช่องของ xier Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาลองทำตามคำแนะนำของเพื่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามานะครับว่า Solo หงเพลิงเนี่ย Solo ยังไงนะครับ เออ มีคนมาคอมเมนต์แล้วผมก็เลยเอามาลองทำตามดูนะเออเรื่องของไวแล้วกันนะ เออ เราก็ต้องมาดูหน่อยว่าเรามีใครบ้างนะ ผมจะมีเถ้าแก่นะที่ไวสามแปดสองนะครับ มีเอ่อเตียเซียนสามเจ็ดแปดเนาะ เอ่อแล้วก็ตัวผมเองนะที่เป็นประมาณว่องไวสามเก้าเจ็ดเนาะหมายความว่าจะมีผมกับเอ่อคุณลุงเถ้าแก่โรงเตี๊ยมเนี่ยที่ได้ไล่กระจกให้เพื่อนๆเนาะโอเคไหมเออที่เหลือก็เอามา support แล้วคอยทำ damage แล้วกันนะเดี๋ยวเราไปลองดูกันใน gameplay ว่าจะเป็นยังไงนะมันจะง่ายขึ้นจริงหรือเปล่านะมาเรามาเริ่มกันเลยครับมาถึงเนี่ยเราก็ เริ่มจากม่านตัวละครที่จะคอยแบกเราอยู่ก่อนแล้วกันนะแล้วเราก็โจมตีไปเรื่อยๆดีไหมเอออ่ะเดี๋ยวเราโจมตีตัวตรงกลางก่อนนั่นคือเป้าหมายเราแล้วก็เอ่อเตียวเซียนเนี่ยก็อาจจะทำอะไรดีทำอันนี้แล้วก็กางกระจกโอเคยังไล่ไม่ทันมัวแต่คิดมัวแต่อัดคลิปอยู่อ่ะจะสังเกตว่ามันสลายแล้วก่อนเห็นไหมแล้วเราก็กระจกแต่อย่าลืมนะว่าขุนพลของศัตรูเนี่ยมันสามารถที่จะโจมตีเราได้เหมือนกันนะแต่อันนี้เราแค่โชคดีที่เราไม่โดนโจมตีเฉยๆอ่าเราให้ลิปโป้ตีไปนะจุดแข็งของเราเนี่ยก็คือลิปโป้เนี่ยแม่งตีโคตรเร็วนะทุกคนอันนี้นี่เราอาจจะกดกันก็ได้นะครับกันเหนียวไว้ก่อน อ่ะ โดนสลายเรียบร้อยนะโอเคผมกระจกผิดตัวนะแม้จะเล่นติงตองติงตองก็ ก็ดูไม่ใช่อุปสรรคนะครับเพราะดวงเราดีมากนะฮะดูสังเกตว่า turn แค่ turn ที่สามเองนะเราก็ไล่กระจกกันอ่ะ คิดว่าน่าจะสบายแล้วครับเพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ตัวตรงกลางตายเมื่อไหร่ก็จะไม่มีคนคอยสลายแล้วเนาะเราก็ไล่กระจกตัวเองไปเรื่อยๆเนาะอย่างน้อยเนี่ยคุณควรจะมีขุนที่กระจกได้มากกว่านี้ก็ดีนะเพราะว่า ถ้ากระจกยิ่งเยอะมันก็ยิ่งจบเกมเร็วเห็นไหม มันเริ่มแค่ประมาณสี่ turn เองนะเออเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยอย่างเงี้ยก็ไม่มีอะไรละตีได้แล้วหรือถ้าให้ดีอ่ะก็ทำให้ตัว damage เราเนี่ยมีเออเขาเรียกไงอย่างลิปโป้เงี้ยถ้าเกมเนี้ยผมเล่นดีๆเนี่ยผมเซตให้มันไวที่สุดอ่ะมันจะได้เปรียบมาก get ไหม เออแต่อันนี้มันออกทีหลังพอมันออกทีหลังเนี่ยมันก็กว่าจะได้ตีเนาะเราก็โดนตีไปก่อนแล้วอ่ะเกมมันน่าจะประมาณนี้แล้วกันนะน่าจะเป็นเกมที่ดูดีแล้วก็ดวงดีที่สุดแล้วนะหลังจากที่ถ่ายมาหลาย take นะครับโอเคก็มาทวนกันนิดนึงเนาะอย่าลืมว่าไวไม่เกินสี่ร้อยเนาะขั้นกลางเออเขาเรียกว่าออกตามหลังส่วนหัวนะเพราะส่วนหัวมันไวสุดถูกไหมแล้วก็เถ้าแก่โรงเตี๊ยมอีกตัวหนึ่งเนาะเออตัวที่คอยกระจกเนี่ยต้องไวอยู่ช่วงประมาณผมคิดว่าน่าจะสามแปดศูนย์ขึ้นนะแล้วก็ไม่เกินสี่ร้อยเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะเทคนิคคร่าวๆนะก็หวังว่าจะมีประโยชน์เนาะในเรื่องของกระจกจะสังเกตว่า turn มันจบเร็วมากที่เหลือเนี่ยพยายามเซตให้มันดีๆหน่อยผมว่าน่าจะมีประโยชน์ทุกตัวนะสำหรับใครที่ยังแบบ Solo ไม่ผ่านก็เป็นกำลังใจให้นะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์ในแบบรอบถัดไปของคุณนะครับอาจจะมาช้าหน่อยแต่ก็มานะแล้วก็ฝากช่อง xier Channel ด้วยนะเออกดไลค์กดติดตามกันได้นะยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเป็นไอเดียคร่าวๆแล้วกันนะหวังว่าเพื่อนๆจะลองเอาไปเล่นได้นะไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับหงแดงแค่อาจจะต้องเตรียมตัวนิดหนึ่งเนาะโอเคประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ